มาดูอีกคนหนึ่งกันบ้างนะครับที่ประกาศลาออกครับคือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะครับเปิดเผยว่ายื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสสตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมหลังจากการโหวตเลือกนายกหนึ่งวันเพื่อเป็นการเปิดทางให้นายมังกรยนต์ตระกูลผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อลำดับที่สองทำงานแทนพร้อมอธิบายว่าการลาออกครั้งนี้เนี่ยไม่ได้น้อยใจนะคือมันมีกระแสวิจารณ์นะครับว่าโอ้ยตอนแรกเนี่ยที่บอกให้ก้าวไกลเสียสละเนี่ยทางพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นี่ออกตัวแรงเลยแต่พอมีการจัดโผครม.ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยแล้วประกาศลาออกจากสสน้อยใจหรือเปล่าไม่ใช่ตนเนี่ยไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าการสนับสนุนเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นหน้าที่ในฐานะแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเดิมอยู่แล้วไม่ได้มีการสัญญาเรื่องตำแหน่งใดๆกับเพื่อไทย พร้อมกับถามกลับ เหล่าว่าที่รัฐมนตรีต่างๆนะครับว่าไม่อายบ้างเหรอที่แย่งเก้าอี้กันแบบนี้